เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมทินพล ศรีธเรศผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์เขต 5 พรรคเพื่อไทย วันนี้มีเรื่องปรึกษาหารือกับท่านประธานดังนี้ครับ สืบเนื่องจากได้รับร้องเรียนจากอาจารย์และนักศึกษาของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์วิทยาเขตนามน ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลสงเปือยอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ ว่าถนนทางเข้ามหาวิทยาลัยหลายๆจุดครับค่อนข้างมืดและก็เปลี่ยวในเวลากลางคืน ผมพร้อมกับท่านสสนิคมบุญวิเศษสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยได้ลงพื้นที่พร้อมกับอาจารย์นักศึกษาและก็ผู้ใหญ่บ้าน ตรวจสอบพบว่าถนนทางเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ ช่วงบ้านหนองโพนสูง หน้าวัดอรัญญิกาวาสตำบลยอดแกงอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ช่วงนี้ไหลทางค่อนข้างแคบและก็มืดมากครับในเวลากลางคืนจุดนี้เคยมีนักศึกษาถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสมาแล้วนะครับจึงเห็นสมควรอยากจะให้ท่านประธานเรียนท่านประธานผ่านไปยังทางหลวงชนบทจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เพิ่มไฟส่องสว่างและถ้าขยายไหลทางช่วงนี้ได้ก็จะเป็นการดียิ่งขึ้นครับขอบคุณมากครับเรื่องที่2ถนนรอบๆมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์วิทยาเขตนามน ตลอดระยะทางเกือบ3 กิโลเมตรครับท่านประธานครับชำรุดทรุดโทรมมากถนนไม่มีไฟส่องสว่างในเวลากลางคืนเปลี่ยวสุดๆครับน่ากลัวมาก และเป็นถนนที่ได้อยู่ในความรับผิดชอบขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น จึงอยากฝากท่านประธานผ่านถึงกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นให้ดูแลถนนเส้นนี้เพื่อความปลอดภัยของนักศึกษาที่สัญจรไปมาและก็ ประชาชนที่สัญจรไปมาด้วย เรื่องที่3ขอให้มีการติดตั้งไฟส่องสว่างเพิ่มเติมเส้นทางออกจากบ้านหัวงัว ตำบลสงเปลือยอำเภอนามนที่จะตรงไปตัวอำเภอนามนนะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งออกจากบ้านหัวงัวที่จะตรงเข้าไปที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ เส้นนี้นักศึกษาและประชาชนใช้กันเยอะครับไฟส่องสว่างไม่เพียงพอเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งจึงอยากจะเรียนท่านประธานผ่านไปยังทางหลวงชนบทจังหวัดกาฬสินธุ์ช่วยเพิ่มเติมไฟส่องสว่างในจุดดังกล่าวด้วยจะเป็นพระคุณยิ่งขอบคุณมากครับ